สวัสดีครับ GARAGEsociety นะครับ สำหรับใน อี พี นี้ผมจะไปไวนิดนึงนะครับ จะมา ทำวิธีการถอดประกอบ overhaul ลูกสูบเบรกนะครับ ลูกสูบเบรกหน้า เดี๋ยวต้องขออภัยด้วยนะครับ ถ้าคลิปนี้ผมจะพูดเร็วนิดนึงครับ เพราะว่าต้องคันนี้ต้องรีบนิดนึงนะครับ เดี๋ยวไปรับชมกันเลยนะครับ กรณีที่เป็นลูกสูบสอง pot จะต้องเวลาเราเอาออก จะต้องเอาออกพร้อมกันทั้งสองสองลูกนะครับ ถ้าลูกใดลูกหนึ่งหลุดออกมาแล้ว จะไม่สามารถเอาอีกลูกหนึ่งออกมาได้นะครับ ตอนที่เราอัดลมเข้าไป ขั้นตอนการถอดต้องระวังนิดนึงนะครับ เพราะว่าลูกสูบจะดันค่อนข้างแรงมากนะครับ ตรงนี้ ถ้าโดนมือขึ้นมาทำให้นิ้วอาจจะแตกได้นะครับ ตรงนี้ต้องระวังนิดนึง โอเค ออกมาแล้วนะครับอีกลูกนึง นี่นะครับ ในรถบางรุ่น ยางหุ้มลูกสูบอาจจะมีแหวนล็อกนะครับ อย่างเช่นพวกตระกูลโตโยต้านะครับ ในรถบางรุ่นก็จะไม่มีนะครับ เพื่อนๆลองสังเกตดูเวลาที่เราถอดออกมานะครับ สำหรับ hyundaih วัน จะไม่มีนะครับ แหวนล็อกยางหุ้มลูกสูบ ทีนี้ผมทำการล้างเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวผมจะทำการประกอบให้ดูนะครับ ว่าวิธีการใส่ลูกสูบเบรกยางหุ้ม ว่าวิธีการโอเวอร์ฮอลเบรกทำยังไงนะครับ เดี๋ยวจะเริ่มจาก ซีลตัวในก่อนนะครับ ให้เพื่อนใส่ซีลไปที่ด้านในนะครับ ใส่ ค่อยๆใส่เข้าไปครับตรงนี้ เราดูว่าซีลเข้าบ่าเรียบร้อย นี่นะครับ พอซีลจะเข้าบ่าเรียบร้อยปุ๊บ ทีนี้ก็เอา จาระบีจาระบีเบรกนะครับทา ทาไปที่หน้าซีลนะครับ ทาเข้าไป คลิปนี้จะไปไวนิดนึงนะครับ เน้นย้ำต้องเป็นจาระบีเบรกนะครับตัวนี้ ทาเข้าไปหน้าซีล เสร็จ ต่อไป เป็น ยางหุ้มลูกสูบนะครับ ลักษณะนี้ ตัวนี้เป็นลูกสูบใหม่นะครับที่ลูกค้าเบิกเปลี่ยนใหม่เลย นี่นะครับ เพราะว่าน้ำเข้าทำให้ ลูกสูบเป็นสนิมนะครับเป็นตามด ก็ลูกค้าก็เลย อนุมัติเบิกเปลี่ยนใหม่เลยนะครับลูกนี้ วิธีการใส่ ให้เอา อ่า เป็นจาระบีทาเบรกใส่ ใส่เสร็จยางหุ้มลูกสูบจะมีหน้าบนหน้าล่างนะครับ ให้เอาหน้าใส่หน้าล่างลง ใส่เข้าไปปุ๊บ นี่นะครับมาอยู่ในลักษณะนี้ กดปุ๊บ ประมาณนี้นะครับ หลังจากนั้นใส่เข้าไปที่ปั๊มคาลิเปอร์ที่เราได้ใส่ซีลตัวในไว้ นี่นะครับใส่เข้าไป แล้วก็ใส่ยางหุ้มให้ลงบ่านะครับ แล้วเราก็ใช้ไขควงแบนแต่งให้ลงบ่า นี่นะครับไม่รู้ว่าเพื่อนๆสมาชิกมองเห็นกันหรือเปล่า นี่ครับ ประมาณนี้ แล้วก็ใส่เข้าไป เอาไอ้ควงแบนครับ ค่อยๆแต่งให้ลงบ่า แต่งค่อยๆแต่งนะครับ ระวังไขควงจะไปทิ่มโดนยางขาดนะครับตรงนี้ อ่าค่อยๆลงบ่า อ่าพอเรามั่นใจปุ๊บว่าลงบ่าหมดทั้งหน้าและหลังนะครับ ทีนี้ ดันเลยครับ ดัน พอดันปุ๊บลูกสูบเข้า ดันด้านบนซีลขึ้น แล้วก็ดันลง แค่นี้เองครับวิธีการใส่ ไม่ต้องใช้ลมเป่าหรือว่าไม่ต้อง ในการทำงานคนเดียวนะครับใช้วิธีนี้ จะได้รวดเร็วนะครับ อย่างนี้เข้าแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ ทีนี้เดี๋ยวหลังจะประกอบเสร็จทุกอย่างปุ๊บก็ทำการ เปลี่ยนแหวนท่อ ท่อน้ำมันนะครับ ในกรณีที่เพื่อนๆสมาชิกหาแหวนไม่ได้ ถามว่าแหวนเดิมใช้ได้ไหมใช้ได้แต่ว่าเวลาถอดออกมาแล้วต้องใส่กลับหน้าเดิมนะครับห้ามกลับหน้าแหวน ไม่งั้นอาจจะทำให้น้ำมันเบรกรั่วนะครับ ทีนี้ก็เดี๋ยวทำการประกอบเสร็จทุกอย่างไล่ลมเบรกก็วิ่งทดสอบนะครับ สำหรับ อี พี นี้ก็ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ใน อี พี หน้าวันนี้สวัสดีครับ